สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็มาพบกันกับ ENTERTIANMENT Day นะคะ ประจำเที่ยงวันพุธนะคะ ซึ่งใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะซันนะ
ถูกต้องครับได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันเหมือนเดิมนะครับกับเราสองคนครับซันและพี่ปูเป้ครับ
ตอนนี้มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับสุดยอดนักล่าฝัน True AF Season ที่ 12 นะคะ กับน้องแม็กซ์นั่นเองค่ะ ในที่สุดก็มารับรางวัลใหญ่ อันนี้ใหญ่จริง ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือ WhizDom Condominium ค่ะ ถึงเวลามอบรางวัลให้กับสุดยอดนักล่าฝัน True Academy Fantasia Season 12 Max อภิสรนั่นก็คือ WhizDom Condo ปุณณวิถี Station นะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้พาเพื่อนซี้ร่วมบ้านนักล่าฝันอย่างเบนซ์จิ มาริวและโบ๊ทมาร่วมเปิดห้องเป็นครั้งแรกด้วย โดยครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณถนอมศักดิ์แก้วเขียว รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ MQDC Magnolia Quality Development Corporation Limited มาเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ ซึ่ง WhizDom Condo ปุณณวิถี Station ก็ได้มีการตกแต่งภายในใหม่ ให้มีพื้นที่ใช้สอยที่ครบครัน ตอบโจทย์ผู้ที่มีไลฟ์สไตล์คนทำงานและรักเสียงเพลงค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแทนน้องๆนะครับ เพราะว่า เขาได้ความสำเร็จในการที่ชนะแล้วก็มีแฟนคลับ มากมายเลย แล้วก็ให้ความสนใจแม้กระทั่ง เพื่อนๆเขาก็ให้ความยินดีด้วย เราเองในฐานะที่เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์เราก็รู้สึกว่า เรามีโอกาสได้สนับสนุนให้น้องเขาได้ทำในสิ่งที่เขาฝันไว้ แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จเราก็รู้สึกดีใจ ห้องที่เรามอบให้เป็นคอนโดในโครงการ WhizDom ปุณณวิถี เป็นห้องที่เราสร้างไว้เป็นห้องขนาด2 two bedroom เป็น 2 ห้องนอน แต่ในหนึ่งในนั้นเราแต่งเป็นห้องทำงานให้น้องเขาเพื่อให้เหมาะกับการทำงานของน้องไลฟ์สไตล์ของเขา ในขณะเดียวกันเราได้ตกแต่งเป็นแนว modern loft ให้มาดูทันสมัย แล้วก็ออกแบบให้เหมือนกับว่าเป็น ผู้ชายทำงานนะครับ ก็ตกแต่งให้ดูแบบเป็นแมนๆนิดนึง
ตอนเปิดห้องเข้ามาแล้วก็ชอบตั้งแต่ห้องแรกเลยครับ เพราะว่า มันโทนของสีแบบที่เขาไฟที่เขาใช้ในห้องครับ แล้วก็โทนของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มันเป็นสไตล์ที่ผมเคยคิดไว้อยู่แล้วครับ จริงๆผมชอบทุกห้องเลยแต่คือ <laughs> นี่มันบอกไม่ถูกแต่มันชอบทุกห้อง คือ ชอบทางห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับ ก็เตรียมย้ายเข้ามาเลยครับ
ตัวรับของเราเยอะแค่ไหนคะ
โอ้โห เยอะมากครับ เพราะว่าตอนช่วงที่ออกบ้านมาช่วงที่เดินสายแล้วนี่ครับ ก็จะมีแฟนคลับเขาให้ของมาให้เสื้อผ้ามาครับ ก็จะต้องแบบมีพื้นที่เก็บพอสมควรครับ แต่ที่นี่เข้ามาดูแล้วมีตู้เสื้อผ้าเขาทำไว้ให้แบบหลายช่องมากครับ
หลังจากได้รับมอบคอนโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม็กบอกว่าจะเตรียมพาเพื่อนๆที่เหลือมาทัวร์ห้องกันด้วยครับ
ตายตายน่ายินดีมากเลยเนี่ยนะ ถือว่าเป็นการลงทุนแต่ไม่ได้ใช้เงินเราลงทุนใช้ความสามารถในการลงทุนแล้วก็ได้มานะคะ
อืม
ยังไงก็มูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีแน่นอนเพราะว่าติดรถไฟฟ้า
นี่นะฮะนี่นักลงทุนตัวจริงมาเอง
ค่ะแต่ขอทุนด้วยจะได้เอาไปลงได้ <laughs>
<laughs> เอาไปลงบ้าง